ก้าวย่างพุทธะนะครับก้าวย่างพุทธะทุกก้าวย่างของพุทธะนั้น ไม่ทิ้งรอยไว้ สะนะครับ มีตัวกูของกูไม่มีตัวตนของตนไม่มีตัวเราของเรา นะครับอดีตหมดนะครับอนาคตอนาคตก็หมดปัจจุบันก็ไม่มีนะครับ เป็นการก้าวย่างอย่างพุทธะกิริยานะครับไม่ทิ้งร่องรอยแห่งความทุกข์ ความบอบช้ำหรือว่าการกระทำกรรม หรือว่าการก่อกิเลสหรือว่าการสร้างวิบากไว้นะครับเพราะว่าการก้าวย่างอย่างพุทธะนั้นก้าวไปสู่ความดับไม่เหลือ นะครับดับไม่เหลือ การดำรงชีวิตอยู่ของพุทธอยู่อย่างไร้ความกังวลไร้ความ นะครับไม่วุ่นวายกับโลกไม่วุ่นวายกับชีวิตนะครับเพราะว่าการก้าวย่างอย่างพุทธะนั้นก้าวไปสู่สันตินะครับอิสรภาพก้าวสู่ความเป็นนิพพานอยู่ตลอดนะครับจึงเยือกเย็นนะครับจึงสงบระงับ ดับร้อนดับทุกข์ ไม่กังวลไม่ยึดถือในโลกทั้งปวงนะครับใช้ชีวิตอย่างเบาสบายใช้ชีวิตอย่างอิสระนะครับใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องกังวลไม่ต้องยึดถือนะครับใช้ชีวิตอย่างมีปกติสุข นะครับฉะนั้นการดำรงของพุทธะการก้าวย่างอย่างพุทธะจึง ก้าวย่างอย่าง พอทนได้กับทุกข์ทั้งหลายในโลกนะครับพอที่จะบรรเทาทุกข์นะครับหรือว่าพอที่จะก้าว ข้ามโคตรแห่งความเป็นปุถุชนของสรรพสัตว์ทั้งหลายไปได้อย่างไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหวนะครับก้าวย่างพุทธะเป็นเป็นก้าวย่างที่ นิ่งเงียบสงบสงัดวิเวกนะครับเป็นการก้าวย่างเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่ออริยทรัพย์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนิพพานนะครับเพราะว่าการปรินิพพานเฉพาะตนนั้นจึงเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงสำหรับสรรพสัตว์นะครับเพื่อจะเป็นแบบอย่างในการค้นคว้าเจอพระธรรมทางแห่งความดับทุกข์นะครับก็ออกทางนั้นเมื่อออกแล้วนะครับก้าวย่างพุทธะก็ได้ทิ้งร่องรอยไว้ในอดีตให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายหรือว่าผู้มีศรัทธาอนุชนรุ่นหลังได้เดินตามรอยออกจากทุกข์นะครับก้าวย่างพุทธะจึงเป็นการก้าว นะครับทีเดียว คือข้ามโคตรของความปุถุชนหรือว่าก้าวข้ามพ้นโลกนะครับไม่ว่ากามโลกรูปโลกอรูปโลกนะครับสิ้นสงสัยในภพภูมิภพชาติก็เลยก้าวข้ามไป ไม่ตกอบายนะครับไม่ตก อยู่ในกระแสวังวนนะเขาเรียกว่าข้าม พุทธะนะครับก้าวย่างพุทธะเป็นการก้าวย่างที่ข้ามพ้นไปจาก นะครับปริวิตกต่างๆในโลก นะครับหรือว่าในชีวิตในสังขารในธาตุในขันธ์ ในอายตนะเออท่านไม่จิตไม่หลุดนะครับไม่หลุดไป สร้างโลกสร้างตัวตนนะครับหรือว่าสร้างชีวิตความเป็นสัตว์เป็นบุคคล การก้าวย่างของพุทธะจึงการก้าวย่างที่ไม่ถูกความทุกข์นะครับกบกัดหรือว่าสัมผัส ให้เป็นทุกข์ได้นะครับเป็นการก้าวย่างอย่างไร้ตัวตนก้าวทีเดียวพ้นนะครับก็เลยไม่ตกหลุมตกบ่อนะครับไม่ตกไปสู่ห้วงแห่งความทุกข์นะครับเขาเรียกมหันนบ ฉะนั้นการก้าวย่างของพุทธะจึงมองโลกอย่างลึกซึ้งมองโลกอย่างเข้าใจแล้วก็สละโลกนะครับไม่กังวลไม่ยึดถือในโลกทั้งปวงใช้ชีวิตอย่างสันตินะครับใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่หวั่นไหววุ่นวายไปกับกระแสโลกนะครับกระแสธรรม ก้าวย่างพุทธะจึงเป็นการก้าวย่างที่สงบสันติอิสระเป็นไปเพื่อประโยชน์นะครับของสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อให้สัตว์ทั้งสุดท้ายภายหลังได้เดินตามออกจากทุกข์ก็คือทางมรรคมีองค์แปดทางไปสู่ความเป็นนิโรธเป็นนิพพานเป็นสุญญตานะครับฉะนั้นก้าวย่างพุทธะจึงเป็นก้าวย่างที่สันติเนี่ยเป็นการก้าวย่างที่ไม่มีเวรไม่มีภัยนะครับเป็นการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพราะว่าการก้าวไปของพุทธะนั้น ไปสู่ความสลัดสละละคลายดับปลงปล่อยวางหลุดพ้นนะเป็นวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพานนะเป็นอิสระจากทุกทั้งปวง เพราะว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหมดความเพลินพอใจอยากใคร่นะครับในสังขารในธาตุในขันธ์ในอายตนะทั้งหมดทั้งสิ้น จึงใช้ชีวิตอยู่อย่างอิสระสันตินะครับอยู่อย่างเยือกเย็นนะครับไม่เล่าร้อนนะไม่วุ่นวาย ไม่ภาวะพะวงนะครับไม่ใช้ชีวิตอย่างรุ่มรุ่มดอนดอนแต่มีชีวิตอยู่อย่างอิสระนะครับมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุข สุขเพราะว่าไม่เบียดเบียนนะครับสุขเพราะว่าความไม่เป็นหนี้สุขเพราะว่าความไม่เป็นทุกข์นะครับสุขเพราะว่าไม่เป็นภาระไม่เป็นกังวลไม่เป็นห่วง นะครับสุขเพราะว่าการ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในธาตุในขันธ์ในอายตนะหรือว่าในธรรมทั้งหลาย หรือว่าไม่หวั่นไหวในโลกธรรมเพราะธรรมดาโลกเป็นเช่นนั้นนะครับหรือว่าธรรมทั้งหลายสภาวธรรมก็เป็นเช่นนั้นนะครับก็เลยแยกได้นะครับยุติได้เข้าใจได้ ไม่มีการยึดมั่นถือมั่นอีกเลยนะครับ